โหทุกคนผู้ติดตามเราครบสี่ร้อยแล้วอ่ะเราขอบคุณทุกคนด้วยนะแต่ว่า ผู้ติดตามสี่ร้อยไม่พอนะคะ มีคนขอคำขอมาเต็มเลยในการสอนโหลดยันเดเระ เนี่ยคลิปนี้แหละทุกคนคือแบบโอ้โหเยอะมากๆโอ้โหแบบเยอะเวอร์เลยนะทุกคนมามามาเดี๋ยวเราสอนนะทุกคนอันดับแรกเลยกดไปที่ลิงก์คลิปเอ่อที่เรากำจัดผู้ชายทางโรงเรียนอะโอเคปะ กดเข้าไปในลิงก์เลยจ้า มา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 เดี๋ยวมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้เราไม่เราไม่รู้ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ป่าวะ เออเราอันนี้เรากลัวจริงนะเนี่ย เดี๋ยวถ้าเราไปตัดต่อน่าจะต้องเบลอเนาะ มามาให้ทุกคนกดโหลดนะเมื่อกี้กดโหลดอะเออแล้วก็ อ่ะถูกป่าวะ ถูกแปลกๆกว่าชื่อแปลกๆอ้าวทุกคนเราพามั่ว <laughs> อ้าว ทุกคน เราโหลดผิด <laughs> ให้ทุกคนกดไปที่ปุ่มสีฟ้าๆเป็นรูปไฟล์งานอะทุกคนโอเคแล้วเราก็กดโหลดได้เลยจ้าเนี่ยมันจะกดให้ดาวน์โหลดถูกปะวะให้ทุกคนอ่านอ่านชื่อเกมก่อนจะโหลดด้วยนะโอเคอันนี้ถูกนะทุกคนยันเดเระโอเคเราก็รอเลยจ้ะ ทุกคนที่เห็นมาโหลดเร็วๆเมื่อกี้คือเราเร่งความเร็วเด้อ อันนี้ให้เรากดทุกคนจะเลือกอะไรก็ได้นะสองอันนี้เดี๋ยวเรามีความจริงจะบอกก็คือเราเลิกเล่นเกมนี้ไปแล้วทุกคน <laughs> โปรไฟล์ของเกมนะจ๊ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะ